สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้นะครับเป็นคลิปเก่านะครับไม่ได้ลงนะครับก็ ปลาละออนนะครับละออนสายช่างนะครับ มาเอาซ้ายนะครับ วันนี้จะไปอันรอปูนนะครับทำมันอ่าเสานะครับ เสาธงกีฬาสีนะงานกีฬาสีนะครับ นี่กับปลาละออนมาเอาหินเอาซ้ายนะครับ เอาปูนนะครับ เห็นเรียนสายช่างนะครับ มีมหกนะครับ ประมาณ ห้าหกคนนะครับอ่ามันตรงนี้ก็ตรงอัน จุดคบเพลิงนะครับก็สอนละออนนะครับ ว่าการผสมปูนนี่เป็นจะได้นะครับอ่ากิจกรรมนอกห้องเรียนเนาะ บ่มีวิชาเป็นเป็นวิชาที่เพิ่มเติมมานะครับบ่ได้สอนในห้องเรียนนะครับก็สอนละออนนะครับ การผสมปูนผสมทรายผสมหินนะครับ ก็คือละออนพอในไอ้ ตรงถุงนะครับถุงปูนก็มีบอกนะครับ อันนี้ก็ผสมนะครับ ผสมเมื่อละออนพอก็คือเจ้ทรายตัวใดปูนตัวใดกับผสมนะครับก้นนะครับ ปูนกับทรายเนี่ยให้มันเข้ากันก่อนนะครับ สาธิตให้ละออนพอแล้วก็ให้ละออนได้ทำตามนะครับ เอ้ยหลายปีแล้วนะครับ ว่าจะทำไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าละออนจะต้องมาขุดทุกปีเลยคือขุดหลุมนะครับ ฝังเสานะฝังเสาธงนะครับกีฬาสีนะมีทั้งหมดห้าเสานะครับ ทุกปีขุดมาละออนกับอีดูละออนนะครับ มือตมมือแตกนะครับ มันแข็งนะครับ ก็เลยปีนี้ก็เลยอ่ะมา ขุดเตือนนี่ก็คือมันเรียบร้อยเหียก็เลย จะรอปูนฝังเสาเล็ก ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ไม่ต้องมานี่ละนี่นะ นะครับ อันนี้ก็จ่วยครับ จริงๆอ่ะมสี่นะครับ ปีมสี่ไอ้น้องมสี่เนาะอันนี้ปีมหกก็มาจ่วยนะครับ อันนี้ก็เด็กหญิงเบญจรัตน์นะฮะหญิงไพก็มาขุดนะครับขุดหลุมแหมหลุมหนึ่งพอดีน้องเขาเหลือแหมหลุมหนึ่งนะครับตีไม่ได้ขุดนะครับ มีห้าหลุมนะครับ ค่อนข้างแข็งนะครับเปลี่ยนกันนะครับนะครับ นี่ก็ขุดเฮือ อ่าเฮือมากมากจุดไปเฮือได้หญิงไพนะเดี๋ยวนี้มีเปื่อนมาขุดตัวนะครับ นี่ก็ อ่าสุภการนะครับ ก้นปูนครั้งแรกในชีวิต <laughs> อันนี้นะครับ ฝึกกลปูนนะครับเห็นน้อยก็ได้ใจงานจริงนะครับ นะครับปุ่นอ่าสองสามคนมุกกับคุดนะนี่นายบีครับนายบีนี่ก็สุดยอดครับนี่นะ ข้อแข็งนะครับนายแพทย์นี่นะช่วยกันคุดนะครับ แข็งมากในได้หญิง เบลัดกับกุยดินออกครับช่วยกันครับคนละไม้คนละมือครับ เมื่อเตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาเสานะครับ วางลงในหลุมนะครับ แล้วก็เอาไม้กั้มไว้นะครับ ระดับน้ำเนาะวัด ให้มันตรงนะครับให้มันได้ ระดับนะครับถึงซ้ายถึงขวาให้มันเท่ากันนะครับ ก่อนที่เขาจะเอาปูนเทลงไปนะครับนี่รัฐศาสตร์กับแปลงไม้นะครับในบูบูในบีกับเหลงนะครับ เหลงเอาระดับน้ำนะวัดถึงด้านซ้ายด้านขวานะครับให้มันตรงแล้วก็เอาลวดมัดนะครับช่วยกันครับคนละไม้คนละมือด้านนี้ก็จะแล้วแล้วนะครับ นี่ ลึกเหมือนกันนะครับ ประมาณสี่สิบ สี่สิบกว่าเซนนะครับ แต่ละหลุมนะครับ นะครับ ผมก็มาผสมปูนนะครับ เอาทรายเอาหินเนาะเอาหินใส่แล้วครับ แล้วก็ เอาน้ำนะครับ เอาน้ำเนาะเอาน้ำใส่ให้น้อยนะครับโฮโฮในหลุมให้น้อยหนึ่งก่อนที่เขาจะเอาปูนลงนะครับนะนี่ก็ลงแล้วครับเอาปูนลงมาละ ช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือแดดดีขนาดครับวันนี้นะฮ้อนขนาดแต่มันเป็นหยังครับ ยังมันแล้วครับเพราะว่าจะต้องแจ้งในงานกีฬาสีนะครับอันนี้เป็นคลิปย้อนหลังนะครับ <laughs> บอกก็นอกนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปเพิ่มเติมมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็เอาหินใส่ไปครับมาน้ำใส่เอาหินใส่ไปนะ ผสมพอนะครับถ้ามันนั้น หนืดไปก็ผสมน้ำแต่ไปผสมหลายไปนะผสมหลายนะครับอ่านี่ก็เทไปครับ ทำไปถาวรไปเลยนะครับนี่ก็ตัดเหล็กยาวเจ็ดสิบเซนนะครับ นี่เทเลยครับมีห้าหลุมครับมีสามสีนะครับโรงเรียนละออนน้อยนะครับมานักนะครับอันนี้ครับเทไว้ หนึ่งวันนะครับนะหนึ่งวันเต็มๆแล้วนะครับได้แดดได้อย่างไรก็คือละออนนะครับมมสี่เนี่ยมาแกะครับมสี่มีสี่คนนะครับแกะเส้นแล้วก็เอาดินนะครับถมเนาะ เอาดินถมแหมรอบหนึ่งนะครับ ในปีหน้ามานะครับห้องมสี่ใหม่กับบัต้องบัต้องอันมาขุดหลุมแล้วนะครับนี่ครับเสาค่อนข้างนักนะครับเป็นเสาเล็กนะครับ เนี่ยคือละออนใส่แล้วครับมีตีล็อกทำเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เอามาใส่เนาะ นี่เรียบร้อยเลยนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับวันนี้ไว้ตัวอีทนะครับสวัสดีครับ